กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว mobile gamer ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ Snow Channel ครับผม วันนี้เราก็ยังอยู่กับ กันที่เกม Stone Age Begins นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 17 แล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว เจ้าตัวหมาป่านะครับ ที่มีชื่อว่าคาลฟูสนะครับ คาลฟูสเป็นหมาป่าธาตุไฟนะครับ สำหรับตัวเพื่อนๆ ของมันนะครับ ก็จะมี หลายๆธาตุนะครับ เราไปดูกันที่ คู่มือนี้ก่อนครับ นี่ครับ คู่มือนะครับ เจ้าตัวหมาป่าครับจะมีทั้งหมด 4 ธาตุเหมือนกันนะครับ มีดินน้ำนะครับ ไฟลมนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ คนที่ เล่นหมาป่านะครับ อันดับต้นๆนะครับ ก็จะเป็น เจ้าตัวนี้ครับ เจ้า นอร์ฟูดครับ นอร์ฟูดเป็นหมาป่าธาตุลมครับ ที่มีคนเล่นเป็นอันดับสูงสุดใน ชนิดของหมาป่านะครับ ส่วนของผม ที่ผมเลือกมาคือเจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าคาลฟูดครับ คาลฟูดเป็นหมาป่าธาตุไฟนะครับ ที่มี damage สูงสุดในบรรดากลุ่มของ หมาป่านะครับ แล้วค่าว่องไวก็ไม่ถึงกับต่ำมากนะครับ แต่พลังป้องกันจะน้อยนะครับ ส่วนตัวคาลฟูดเนี่ย สามารถนำมาขี่ได้ด้วยนะครับ จะเห็นเพื่อนๆจะเห็นกันเยอะก็คือ ใน map กองกำลังนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือจะเห็นหมาป่าธาตุลมนะครับ ซะส่วนใหญ่ แล้วก็จะมีบางส่วนก็คือเป็นของธาตุไฟอันดับรองลงมานะครับ แต่ที่ผมเลือกตัวนี้เพราะว่ามันเป็นตัวที่มี damage ที่สูงนะครับ แล้วไปดูข้อมูลสุดยอด ของเซิร์ฟกันนี่ครับ เจ้าตัวคาลฟูดนะครับเลเวลที่ 78 นะครับ ดูค่าพลังโจมตีนะครับ 2,394 ครับผม ตัวนี้นะครับใส่ rune damage ไปแล้วบวก 5 นะครับ พลังว่องไวอยู่ที่ 1,540 นะครับ ถือว่าไวเลยทีเดียวนะครับ สำหรับ damage นี่ไม่ต้อง น้อยหน้าครับ เยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดู skill เจ้าตัวคาลฟูดกันครับ ในกลุ่มหมาป่ามาทำอะไรได้บ้างนะครับ ครับผม เจ้าตัวคาลฟูสนะครับ ก็จะมี skill หลักๆ 4 skill เหมือน พวกไดโนเสาร์ทั่วไปนะครับ ท่าที่ 1 ครับ เครื่องหมายของคาฟูสครับ ใช้พลังงาน 1,000 ครับ สร้างความเสียหาย 189 ของพลังโจมตีแก่ศัตรู 1 ตัวนะครับ ผลเพิ่มเติมนะครับ วางเครื่องหมายที่ทำให้พลังโจมตี 57.7% และพลังป้องกัน 62.7% ของเป้าหมายลดลง 2 รอบนะครับ ท่าที่ 2 ครับ คาฟูสซื่อสัตย์ครับ เมื่อไดโนพรรคพวกโจมตีนะครับ มีโอกาส 21.8 นะครับ โจมตีร่วมกันนะครับ หมายความว่าถ้าเจ้าตัวคาฟูสนะครับ มีความภักดีที่สูงนะครับ แล้วก็ กลุ่ม ไอ้พวกสัตว์เพื่อนๆที่เราเอาลงไปใน map มีความภักดีที่สูงนะครับพอเวลาเพื่อนออกไปตีนะครับ มีโอกาสที่เจ้า คาฟูสหมาป่าเนี่ยมันจะออกช่วยออกไปตีโจมตีนะครับ มาดูท่าที่ 3 กันครับ พลังทนทานครับ เมื่อพลังชีวิตของตนเองน้อยกว่า 50% นะครับ พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 54.5 นะครับ หมายความว่า เอาเจ้าตัวการฟูดเนี่ย หมายความว่าถ้าเลือด damage มันเหลือน้อยกว่า 50% damage มันจะสูงขึ้นครับ แล้วเพื่อนๆลองคิดเอาเองนะครับว่า damage อย่างที่ top ของเซิร์ฟเวอร์เมื่อกี้ 2,000 กว่านะครับ และบวกอีก 50% นะครับ แล้วเมื่อกี้ damage มันจะบวกขึ้นไปอีกเท่าตัวหนึ่งเกือบครึ่งหนึ่งครับ ถือว่าสูงมากๆเลยนะครับ เสร็จแล้วมาดูกันครับที่ท่าไฮไลท์ของ จำพวกหมาป่านะครับ กลุ่มหมาป่านะครับ ท่าเด็ดคืออยู่ท่าที่ 4 ครับ ไปดูกัน ท่าที่ 4 นะครับ ชื่อว่าล่ากันเถอะนะครับ เมื่อ กำจัดไดโนเสาร์ของศัตรูนะครับ สร้างความเสียหาย 139% ของพลังโจมตีแก่เป้าหมายอื่นนะครับ และวงเล็บนะครับ คือเกิดต่อเนื่องได้นะครับ หมายความว่า เจ้าคานฟูดนะครับ และกลุ่มหมาป่าเนี่ย เวลาออกไปโจมตีนะครับ และทำให้เจ้าเป้าหมายตายนะครับ มันมีโอกาสนะครับ ที่มันจะออกไปโจมตีอีก ซ้ำเรื่อยๆนะครับ นี่ครับคือท่าเด็ดของมันนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยว ผมจะพาเจ้าตัว เนี่ยไปลองกันในแมปกันนะครับ ว่าท่ามันจะเจ๋ง ขนาดไหนนะครับ แล้วมันสมควรน่าใช้ไหมทำไมถึงมีคนปั้นนะครับ อยู่ในอันดับ ต้นๆของตัวเริ่มเกมนะครับ แทบจะมีเกือบทุก ID เลยเนาะไปดูกันครับที่แมปนะครับว่าความสามารถของมันจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้เจ้าตัวคาลฟูสนะครับลงไปนะครับก็คือหมาธาตุไฟนะครับก็จะชนะธาตุลมนะครับไปดูกันครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็จะเอา ตัว ที่ ผม ใช้ ฟาร์มไว้นะครับเอาเป็นตัวลงนะครับวิธีนี้ก็คือ ผมจะใช้นะครับตัวหลัก1ตัวนะครับแล้วก็ตัวที่ผมต้องการ จะเก็บเลเวลนะครับไปยืนอยู่แถวหน้านะครับ แล้วก็เอาตัวสำรองที่จะเก็บเลเวลไว้อยู่ในแถวสำรองนะครับ แล้วตัวหลักของผมเนี่ยก็จะเป็นตัวทำ damage นะครับส่วนในตัวพวกนี้ ก็แค่ลงมาแค่เก็บเลเวลพลังเฉยๆนะครับไปดูกันใน map ครับว่ามัน จะมีความสามารถยังไงครับเริ่มกันเลยครับ ผมไม่เอาเพื่อนไปนะครับ ครับมาถึงใน map แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับเดี๋ยวเรามาดูเจ้า skill ของเจ้า คาลฟูสกันนะครับ เตะเนี่ยครับเนี่ยครับ เนี่ยครับเสร็จแล้วมันจะสามารถเตะเบิ้ลได้ครับ เนี่ยครับคนเดียวครับเก็บทั้ง map นะครับ ดู map 2ครับ ก็คือ skill ที่4คือ skill highlight มาเลยนะครับหมายความว่ามีโอกาสถ้าเตะแล้วนะครับ ตายนะครับ มีโอกาสได้เตะอีกครับเนี่ยครับออกไปเตะเหมือนบรูซลีครับ เก็บคนเดียวอีกแล้วครับ เนี่ยครับท่าเจ๋งของมันครับของกลุ่ม skill หมาป่านะครับ ทั้งลมทั้งไฟเหมือนกันนะครับ แต่ไฟจะ damage เยอะที่สุดนะครับ อันนี้ผมกด auto เลยนะครับ โบเก้ออกก่อนปึ๊บ เจ้าโบเก้ก็เบิ้ลได้หลายทีเหมือนกันนะครับ ก็เจ้าโบเก้นี่ก็จะมีคนปั้นอยู่เหมือนกันพอสมควรนะครับ เนี่ยครับหมาป่าที่เวลาได้เตะมีโอกาสเตะเบิ้ลนะครับนี่คือเตะ ทะลุจุดอ่อนนะครับจะขึ้นเป็นสีแดงนะครับ แล้วมันก็ออกเตะอีกเห็นไหมครับเนี่ยครับ ตัวเดียวครับเก็บหมดทั้ง map เนี่ยครับเป็นท่าดีของมันในของกิล ของกลุ่มหมาป่านะครับ ผ่านแล้วครับ นี่ครับ ที่ผมทำวิธีนี้นะครับก็คือ เพื่อนๆเอาวิธีนี้ไปใช้กันได้นะครับหมายความว่าเราเอาตัวหลักของเรา1ตัวนะครับตัวที่ทำ damage นะครับ นี่เป็นตัวที่ทำ damage กลุ่มหรือทำ damage ได้ต่อเนื่องได้อย่างเงี้ยนะครับแล้วเพื่อนเอาตัวรองที่เพื่อนๆจะเก็บเลเวลนะครับเอาลงมา4ตัวเห็นไหมครับมันก็จะได้เลเวล ตัวนี้ เพื่อนๆก็ต้องไปลองดูกันนะครับว่า ตัวของเพื่อนๆเนี่ยมันเหมาะที่ map ไหนนะครับของผมนี่ก็ยังลองไปเรื่อยๆเนาะยังไม่ได้ลอง map อื่นๆนะครับตัวนี้ก็คือ มันเป็นวิธีเก็บ เครียดเขาเรียกว่าเก็บเลเวลตัวเด็กนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกรอบนะครับว่าเจ้าโบเก้เอ้ยไม่ใช่เจ้าโบเก้เจ้าคาฟูดครับหมาป่ามันจะ เตะยังไงอีกนะครับไปดูอีกรอบครับ ไปดูใน map อีกรอบครับ ธาตุไฟนะครับก็จะได้เปรียบธาตุลมนะครับ เตะปึ๊บเตะตายได้เตะต่อปึ๊บเตะเบิ้ลได้เตะต่อ เนี่ยครับ4ตัวนะครับมันเก็บคนเดียวอีกแล้วนะครับก็คือผมถึงเอาตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ฟาร์มเลเวลให้พวกตัวเด็กๆนะครับ แล้ว speed มันค่อนข้างจะเร็วนะครับหมายความว่ามันจะได้เป็นตัวเปิดก่อนตลอดเนี่ยครับเตะอีกแล้ว เนี่ยครับ เหมาหมดเหมือนเดิมครับ4ตัวนะครับ นี่ถ้าพูดถึงว่าเป็นตัวที่เป็น ดาวเต็ม นะครับดาวม่วง6ดาวผมว่ามันน่าจะเป็นตัวที่โหดพอดูเลยนะครับแต่เพียงแค่ว่ามันบางแค่นั้นเองแต่ถ้าพูดถึงว่าเรายืนตัวหลังแล้วมีตัวหน้า ที่ แข็งๆนะครับยืนแทงให้มันเนี่ยผมว่ามันเนี่ยสบายสบายนะครับ เตะเป็นบรูซลีเลยครับ มาวัดเตะอยู่คนเดียวครับ เนี่ยครับจะ6ตัวอยู่แล้ว เนี่ยครับ6ตัวมันเก็บคนเดียวครับ เนี่ยครับนี่คือเป็นตัววิธีฟาร์มเลเวลของผมนะครับผมก็จะทำใช้วิธีนี้นะครับ และคือเป็นวิธีนี้ผมก็จะปั๊มไอ้นี่ไปในตัวนะครับตัว ticket นะครับนี่เห็นไหมครับ แต่ตัววิธีนี้ก็คือมันจะไม่ได้ตัวย่าเหมือนกองกำลังนะครับแต่ว่าไอตัวเลเวลอ่ะของสองตัวละคร ตัวหลัก ไอตัวรอง4ตัวเนี่ยมันก็จะได้ครบทุกตัวนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูกัน ใน map หินเก็บหินเจตพูดกันครับนะครับ วันนี้มีทั้งหมด 4 ธาตุนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยทั้งหมด 4 ธาตุนะครับ ว่าเจ้าตัวคาฟูดเนี่ยมันจะโดดเด่น ใน map อื่นๆอีกไหมนะครับ ไปดูกันครับ เลือกไปที่แท่นบูชาเจตพูดนะครับ อันดับแรกนะครับธาตุไฟนะครับ ชนะธาตุลมนะครับ ผมเอาลงลมก่อนละกันนะครับ ลองดูที่ระดับความยาก 4 นะครับ จะได้กลาง 2 นะครับ แล้วก็เล็ก 4 นะครับ แต่ตัวนี้ผมยังไม่เคยลงระดับความยาก 4 นะครับ ของลมนะครับลองดูลงได้ 1 ครั้งครับ เนี่ยครับ เจ้าคาฟูดจะอยู่ เป็นตัวขี่นะครับ เดี๋ยวนะนอก้อน นอก้อนนอก้อน ลม ปึ๊บผมว่าเอาหมีอยู่หน้าดีกว่านะครับ เอาหมีอยู่ข้างหน้าปึ๊บ เอาแพะเป็นตัวฮิวเสร็จแล้วก็นอก้อนเป็นตัวเป่าสำรอง ครับ ไปดูกันครับ เดี๋ยวกดออโต้นะครับ ตุ้ม เนี่ยครับเตะตายครับ เตะต่อครับ เนี่ยครับ เต่าเราจะเป็นตัวแท้งนะครับ เสร็จแล้วจะมีหมีเป็นตัวทำ damage นะครับ แล้วก็จะมีแพะลมเป็นตัว support heal นะครับ ทีมผมก็จะเป็นทีมลมซะส่วนใหญ่นะครับ เป็นลมเป็นหลักนะครับ ตอนนี้นะครับผม พยายามจะหาตัวที่มันเป็น ตัวแท้งด้านหน้าครับ เป็นตัวลมนะครับถ้าสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ มีตัวแท้งตัวหน้านะครับ ที่ถึกๆเหมือนไอตัวเจ้าคิงบูกี้นะครับ แล้วก็สามารถยืนข้างหน้าได้ ก็แนะนำผมหน่อยละกันว่ามันมีตัวไหนที่มันดีๆ พอที่จะยืนตัวกลางแน่น ๆ นะครับ ผมจะได้ทำเป็นทีมลม 100% นะครับ เพราะว่าเจ้าตัวคาวีนะครับ มันมี skill เพิ่ม attack นะครับ แล้วก็ เป็น skill ส่วนใหญ่เป็น skill ที่ support ของทีมธาตุลมซะส่วนใหญ่นะครับผมเลยทำทีมธาตุลมมาเล่นทั้งทีมนะครับ เนี่ยครับเตะเบิ้ลครับ เนี่ยพอเตะตายแล้วมันได้เตะต่อเห็นไหมครับ หมีหวด ผ่านครับ ศัตรูของรอบที่2ครับ คาวีเพิ่มพลังแอทแทกนะครับ แพ้ลดเกรดครับ เตะปุ๊บเนี่ยครับพอติด ที่คลิป ที่เข้าไงครับมันจะขึ้นเป็นตัวแดงๆครับตัวทะลุ จุดอ่อนนะครับมันจะขึ้นเป็นสีแดงๆนะครับ เต่าเรายัง รับบทหนัก สับสนครับ อ้าวตัวนี้ ต้องกำจัดก่อนครับ แต่ดูที่แกะจะฮิวไหมนะครับเพราะว่าแกะเนี่ยสามารถฮิวลดบัฟ ตัว อ้าวโหมีตัวจุดอ่อนเนี่ยครับนี่คือข้อเสียของตัวเจ้าหมาป่า คานฟูดหรือว่าหมาป่า เจ้าลมนอฟูดนะครับก็คือ มีพลังป้องกันที่น้อยนะครับ และถ้าไปเจอพวกเจ้าโฟไทหรือไอตัว สิงโตครับที่มันสามารถวิ่งกลับมาโจมตีข้างหลังได้ครับมันจะค่อนข้างอันตรายนะครับ เพราะว่าตัวมันบางนะครับ โอ้มีเกาะด้วย โกโลบี้ไม่ฮิวเลย นะครับ โอ้ หนีหัวไปอ้าว ตอนนี้ ทะลุเกาะไหมอ๋อยังเข้าอยู่นะครับ หนีไปหวดครับเรียบร้อยยกเซต เนี่ยครับ skill ของคาวีนะครับมันก็จะเป็น เพิ่ม damage ให้ธาตุลมนะครับทำให้ตัว damage ของลมของผมเนี่ย มันจะสูงขึ้นนะครับ และถ้าพูดถึงว่าผมเอาตัวนอร์กอนลงด้วยนะครับแล้วนอร์กอนก็มี skill support ธาตุลมเหมือนกันธาตุที่4มันก็จะบวก damage ธาตุลมนะครับ heal 4,500ไอตัวนี้มัน ผมได้มาครับแต่ว่ายังไม่ได้ปั้นเลยไออะไรจัดจาดอะไรเนี่ยครับ ไอไดโนเสาร์ หน้าทานตะวันอะไรเนี่ยครับ ก็ตอนนี้กำลังหาข้อมูลอยู่นะครับว่ามันมีคนเล่นไหมนะครับแต่ว่าผมดู มันดูมันตลกดีครับไม่รู้ว่ามัน skill มันจะแน่นหรือเปล่า มีหุ่นสำรองนะครับ ปุ๊บเนี่ยครับพอมี buff ของคาวีนะครับธาตุลมนะครับ ก็ damage ก็สูงอ้าว ไปแล้วครับเนี่ยครับคือข้อเสียของ อ้าว จบครับเนี่ยครับ ถ้าพูดถึงว่าตัวของเรานะครับไม่แน่นนะครับ เนี่ยมันมีโอกาสที่ว่า จะตายง่ายๆนะครับ โอเคครับไม่เป็นไรก็ผมแค่มาดูรีวิวให้เพื่อนๆดูก่อนว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเสียตรงที่ว่ามันเปราะนะครับเดี๋ยวเราไปดู กันที่ โอเคครับเดี๋ยว เราไปดู ในส่วนของ แมป ไฟกันนะครับ ถ้างั้นก็ขอเป็นสักระดับ3ก่อนแล้วกันเนาะ ระดับไอ้โน่นเดี๋ยวมันจะ ลำบาก เกินไปเพราะว่าตัวผมยังไม่ถึงกับว่า damage พอได้ครับแต่ว่าตัวความป้องกันยังต้องอัพ rune อีกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ map ธาตุไฟครับ เอาลงเหมือนเดิม สำหรับรอบนี้ไม่ได้พกแพะมานะครับก็คือมีแต่ตัว damage มาด้วยล้วนๆนะครับแต่ดูแล้วทางก็น่าจะผ่านได้นะครับเพราะว่า มีเจ้าโบบิท มาด้วยนะครับ ก็คือเป็นธาตุน้ำก็จะเป่าไฟได้แรงขึ้นนะครับ เนี่ยครับถ้าเตะมันเนี่ยครับพอนะเตะจะไม่เตะต่อนะครับ แมปที่2ครับ ตระกูลช้างนี่ก็น่าจะดีนะครับผมเองก็ยังอยากได้แต่ว่ายังไม่เปิด ยังเปิดไข่ทองไม่ได้ที่เห็นมีคนเล่น พวกช้างน้ำกับช้างดินนะครับ ผมเห็นมันมี skill ที่ว่าสามารถสับ จากกระโดดทับนะครับแล้วสับตำแหน่งจากตัวกลาง ที่เป็นตัวรับเนี่ยไปเป็นอยู่ตัวข้างนะครับเป็น skill ที่น่าใช้อยู่ตัวหนึ่งอ้าว นี่ครับเจอคู่แฝดแล้วนะครับ ปึ๊บเราเตะก่อนครับท่าควงทวารปุ๊บเตะ ท่าเดียวกันครับ อ๋อ นี่ครับ ปึ๊บ damage สูงนะครับแต่ต้องแลกมากับด้วยกับ ตัว ความพลังป้องกันที่บาง มันตายเราก็ตายเหมือนกันครับ โอเคครับต่อสู้ชนะนะครับ ก็ได้กลาง1นะครับแล้วก็ มี เล็ก7นะครับ เดี๋ยวนะครับไฟก็ยังแพ้ งั้นเดี๋ยวผมลงดินให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับอันดับ3ปึ๊บ เอา หมีลงมาล่าง นะครับ เอานี่ลงหน้า เดี๋ยวเอานี่ดีกว่าเอามันตัวมันยังบางอยู่นะครับผมเอาเป็นตัวขี่แล้วกัน นะครับมีไว้หน้านะครับแล้วก็ เอาเจ้า นอกก้อน เป็นตัว support นะครับไปลุยครับ ครับเรามาดูกันใน map ธาตุดินกันครับนะครับว่าเจ้า ตัวนี้นะครับจะมีบทบาท เนี่ยครับเวลาถ้าเตะมันเนี่ยครับมีโอกาสได้เตะต่อเนี่ยครับ เนี่ยครับคือท่าทีเด็ดของมันนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือตัวของผมเพิ่งจะเริ่มปั้นเนาะเพิ่งจะเลเวลเพิ่งจะแค่60ตัน ก็เดี๋ยวต้องหา รูนนะครับแล้วก็บวก ดาวม่วงให้มันนะครับ แล้วถ้ามีโอกาสขึ้นเป็น6ดาวม่วงแล้วเมื่อไหร่ก็ จะ แอบกลับมารีวิวให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับ แต่พอตัวนี้ผมคิดว่าผมจะปั้นให้เป็น6ดาวม่วงนะครับแพ้นะครับฮิว ครับ 4,500 ลบ damage ลบตัวสถานะผิดปกตินะครับแพ้ เนี่ยครับหมีของผมพอมาอยู่ในทีมลมแล้วมีคาวีนะครับเป็นตัว buff เพิ่ม attack นะครับมันก็จะตีแรงเนี่ย 5,000 กว่านะครับ ติดมึนด้วยนะครับ เจอเจ้านก ตดไฟ ตัวนี้ต้องเป็นนกดินนะครับ แต่ท่าของมันก็คือจุดไม่ขีดนะครับ แล้วก็ตดใส่นะครับ ตัวนกตัวนี้ผมก็อยากได้ครับ อยากได้ธาตุลมนะครับ แต่ก็ยังเปิดไม่ได้สักทีนะครับ ผมอยากทำทีมลมก็คือเคยไปเห็นในตัวกองกำลังนะครับ มีคนใช้นะครับ นกลมนะครับ และเสร็จแล้วก็มีเจ้าโบบิดยืนตัวหน้านะครับ damage ที่เขาทำรวมนะครับ แสนกว่านะครับ damage ของผมเป็นศูนย์นะครับ คือเขาตีคนเดียวทั้ง map เลยตีแบบ ใช้นกนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็ใช้โบบิดเป่า นะครับ ถือว่าเป็นตัวที่เจ๋งนะครับ ผ่านแล้ว นะครับ โอเค ก็ได้กลาง1เล็ก7นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นการรีวิวนะครับ เจ้าตัว หมาป่าคาฟูดนะครับ แล้วก็ ตัวยอดฮิตนะครับ หมาลมนอฟูดนะครับ ที่เห็น เป็นตัวหลักๆในเซิร์ฟเนาะที่เพื่อนๆจะเห็นประจำนะครับ ก็คลิปนี้ครับก็ มีเป็นการรีวิวนะครับ ก็ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกใช้นะครับ ก็สุดแล้วแต่ เพื่อนๆนะครับ และ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ และการเลือกตัวนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่คิดจะปั้นก็ แนะนำนะครับ ถ้า เราคิดอยากจะปั้นแล้วนะครับ เราศึกษาดูดีแล้วก็อยากจะปั้นก็ปั้นนะครับ ก็ เกมก็เกมของเรานะครับ ID ก็ ID ของเรา เราจะเล่นเราก็หาข้อมูลหรือไม่ก็เล่นในตามแนวทาง ของเราที่เราอยากจะเล่นนะครับ สำหรับหมาป่า ธาตุไฟ นะครับ แล้วก็หมาป่าธาตุลมนะครับ ก็ ถือเป็นตัว ที่น่าเล่นตัวหนึ่งนะครับสำหรับการเริ่มต้นนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องกราบขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ กด Subscribe และกดติดตาม Channel ของผมด้วยนะครับ ก็ ขอให้เพื่อนๆช่วยเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็ผมก็จะทำ คลิป ดีๆ มานำเสนอให้เพื่อนๆต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ